สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกยังไงไม่รู้ค่ะ It feels like I'm stuck in the middle and everything is like conflicted all the time แล้วรู้สึกว่าเออพอไปปรึกษาใครเนี่ยใครๆก็จะบอกว่าเออไม่เป็นไรนะทนทนมันไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพอเจอคำนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราไม่อยากทนล่ะแล้วทำไมเราจะต้องทนกับสิ่งที่มันขัดต่อความเชื่อมันขัดต่อ belief ของเราด้วยใช่ไหมถ้าใครกำลังรู้สึกอย่างนี้อยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะอย่างที่พูดไปตอนแรกใช่ป่ะมันจะมีคำที่เขาเรียกว่าอะไรคำยอดฮิตหรอที่หลายๆคนเนี่ยชอบให้คำปรึกษาว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทนทนไปนิดนึงอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษเขาก็จะใช้คำว่า this too shall pass เนอะมันเป็น saying ที่แปลว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเออก็น่าจะเจอคำนี้เป็นโขดจากในหนังในหนังสือต่างๆนานาแหละมันคือคำว่า this too shall pass นะถามว่า old saying อันนี้เนี่ยมันดีไหมส่วนตัวจีว่าเออมันก็ดีนะคือมันทำให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของ the fallacy of permanence ค่ะ the fallacy of permanence เนี่ยก็คือความเข้าใจผิดที่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งถาวรเออคือถ้าเราลองคิดดูดีๆนะ we feel we think that everything will last forever you know your relationship your job the problem you're having at the moment sometimes it just feels like this will last forever and you feel like oh it's such a burden to your life ใช่ไหมแต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วอะ nothing is permanent the truth is nothing is permanent and everything will pass มันก็เลยมี saying ที่ว่า this too shall pass นั่นเองเนาะแต่ว่า phrase อันนี้เนี่ย it's both good news and bad news คือมันก็เป็นทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะคะ The good news is that everything that you hate, the things that you hate, the problems that you're having right now, or like the conflict, it will pass too. But the bad news is that the things you love will also pass. คืออะไรที่เรารักเนี่ยมันก็จะผ่านไปเหมือนกันนะคะก็มันก็ทำให้เราเข้าใจถึงคอนเซปต์แหละว่า nothing will last forever and it's the truth and you can't change it because everything changes all the time. Every circumstance is not permanent because two things that can happen with any circumstances นะคะก็คือหนึ่ง the situation changes สถานการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาค่ะ It dissolves, it evolves, it fades away. Whether it's your problems, whatever health problem you're having right now, it will change. ไม่ว่าจะดีขึ้นหรือร้ายร้ายลงนะคะมันก็จะเปลี่ยนไปของมันอยู่ดีหรือว่าแบบอย่างเช่นงานของคุณมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ถาวรกับเราไปตลอดเวลานะบางทีมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนู่นนี่นั่นใช่ไหมหรืออย่างที่สองที่จะเกิดขึ้นใน every circumstances นะคะก็คือ you will change. Your situation remains สถานการณ์ของเรายังอยู่เหมือนเดิมค่ะแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือตัวของเราเอง because we're gonna evolve each day day by day มันก็จะ evolve มากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆเช่น your heartbreak ตอนที่เรารู้สึกอกหักเนี่ย แรกๆมันจะรู้สึกว่ามันนานมากเลยนะ time flies like so slowly คือแบบเออไม่ใช่ time flies สิ like the time มันแบบมันเดินไปช้ามากๆนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมช่วงอกหักนี้มันนานจังเลย because you're too concentrated with the feeling of a heartbreak. But you know, as times pass by, you'll evolve and then you'll you'll grow and then you'll learn that, oh, it doesn't last forever. ยกหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ when you deal with difficult people, you're gonna meet like difficult, crazy people all the time. And you know, it's a thing that we have to learn how to manage those people and how to engage with them. แล้วเราก็จะเรียนรู้พอเราเรียนรู้ when we grow, you can deal with it very easily เราก็จะดีลกับมันได้ง่ายขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วในเมื่อมันไม่มีอะไรที่มัน permanent มันไม่มีอะไรที่มันถาวรเนี่ยทำไมเราจะต้องไปทนกับอะไรที่มันขัดต่อความเชื่อของเราขัดต่อ belief ของเราด้วย ใครที่กำลังรู้สึกว่าเออฉันไม่อยากจะแบบดีลกับสิ่งสิ่งนี้แล้วไม่อยากจะทนอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว I deserve more in life จีไปเจอบทความนี้มาแล้วนี่ก็คือเหตุผลทั้งหลายที่จะอธิบายว่า why you should never settle for anything less than you deserve in life มันคือบทความที่ดีมากเดี๋ยวจีจะลิงก์ไว้ใน description ให้นะคะ คราวนี้จะไม่ลืมใส่ลิงก์ใน description แล้วทุกคนไปกดอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จียกตัวอย่างมา สี่ ข้อง่ายๆ แต่ว่าจริงๆแล้วใน article เนี่ยมันมีประมาณ หกถึงเจ็ด ข้อนะคะ ใครที่อยากไปลองอ่านดูก็ไปอ่านดูได้เลยนะคะ Reasons why you should never settle for less in life. To settle for anything in life เนี่ยก็คือ when you're prepared to do it or like when you're concentrated with it ใช่ปะก็คือเป็นการจะปักหลักตั้งเขาเรียกว่าอะไรตั้งหลักแหล่งเออถ้าเราเจอคำนี้เนี่ยส่วนมากเราจะเจอในบริบทอารมณ์ประมาณว่าแบบเออ I'm gonna settle with him soon ก็คือเหมือนเป็นการแต่งงานนั่นเองก็คือเป็นการตั้งหลักแหล่งของเรานะคะว่าเราจะอยู่ที่ที่นี้เนี่ยไปเรื่อยๆ as long as we could <laughs> ก็คือเป็นการ settle down for anything นั่นเอง แต่ว่า why you should never settle for less than you deserve in life เนี่ยแปลว่าทำไมเราไม่ควรจะไปตั้งหลักตั้งหลักแหล่งลงปักฐานกับสิ่งที่เราไม่คู่ควรกับมัน เพราะว่ามันไม่ดีพอสำหรับตัวเรานั่นเองก็คือ we deserve more เราสมควรที่จะได้รับอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ settling means compromising your happiness and you have to remember this ตลอดไปเลยนะ ข้อนี้สำคัญมากเลย compromise เนี่ยแปลว่าการประนีประนอมค่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะข้อนี้ก็แปลได้ง่ายๆว่าแบบเราอย่าไปประนีประนอมกับความต้องการของตัวเองมากคือ you know you deserve more ใช่ไหมแล้วการที่เราไปตั้งลงหลักปักฐานกับอะไรบางอย่างเนี่ยต้องเข้าใจว่าเราจะต้องมีการเสียสละความสุขของเราอยู่เหมือนกันนะ การที่เรา settle for less การที่เราไป ลงกับอะไรเยอะๆที่มันไม่ deserve เรามันไม่คู่ควรกับเราแล้วเราควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้เนี่ยเราอาจจะ end up not feeling happy ก็ได้นะคะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเราไม่มีความสุขกับสิ่งสิ่งนี้เลยก็ได้เนาะ so remember อย่าประนีประนอมกับความต้องการของตัวเอง because settling means compromising your own happiness and if your happiness is at risk if you're gonna like put your happiness on a bet you should put it on like where you really deserve and it's gonna make your life happy don't go for anything that's like gonna make you unhappy with your life อืมข้อที่สองนะคะก็คือ settling for less robs you of what you really deserve การที่เราไปลงใจกับอะไรที่มันไม่คู่ควรกับเราเนี่ย robs you ก็คือแบบมันเหมือนขโมยโอกาสที่เราควรจะได้รับมันจริงๆค่ะ การที่เรารู้สึกว่าเอออย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่เก่งเราสมัครงานแค่นี้ก็พออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย you have potential you should go for the best thing in life if you could you should go for like you should thrive for any any good opportunities in life แค่นั้นเอง you don't want to live your life with like resentment or regrets right because if you settle for less you are definitely going to regret it ก็คือเราจะมีการที่เรารู้สึกเสียดายว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ take chance นั้นไปทำไมเราไม่รับโอกาสที่มันดีที่เราคู่ควรได้รับมันจริงๆเพราะเราก็มี potential เราก็เก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม so settling for less will rob you from what you really deserve so why not go for what you truly deserve instead การที่เราไปแบบ settle for anything less it's it's gonna suck your soul dry คือการมันจะแบบสูบวิญญาณของเราออกไปแล้วทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบเออไม่มี passion นู่นนี่นั่นไม่มีความสุขกับชีวิตอยู่กับความเสียดายอยู่กับ regret ของเราตลอดไปนะคะข้อที่สามค่ะ you don't settle for less in life because it's gonna make you doubt your own self-worth มันจะทำให้เราสงสัยมันจะทำให้เราตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเราเองซึ่งอันเนี้ยถ้าเรายังไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเราเองเลยนะมันจะทำให้เราแบบ go for the most mediocre thing go for like anything that you feel like you can do it but it's not what you really want in life the truth is the person who knows their value will never accept something they know is beneath them คนที่เขารู้คุณค่าของตัวเองเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับอะไรที่มันแบบไม่คู่ควรกับเขาอะอะไรที่มันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของเขาคือเขาเซตตัวเอง like on a really high standard ใช่ปะเขาก็จะไม่ go below or beneath that เลยคือเขาจะไม่ยอมรับอะไรที่แบบเอ้ยมันไม่คู่ควรกับเราเราจะไปยอมรับมันทำไมอะไรอย่างงี้นะคะสุดท้ายเลยนะคะข้อที่สี่เขาบอกว่า you should never settle for less than you deserve in life because You will end up sacrificing yourself to others when you know when we settle for things less in life, when we give things that don't deserve us a chance. อย่างที่บอกไปข้อแรกก็คือหนึ่งแหละ you ต้อง compromise your happiness ด้วยนะ การที่เราอยู่โดยไม่มีความสุขก็คือแบบเหมือนกับเรา sacrifice like thirty percent of your life away already ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า in the end, the only one who matters the most is yourself, and why would you like waste your life away sacrificing for things that don't fulfill you as a person also? ก็คือแบบทำไมเราจะต้องไปเสียเวลาหนึ่งเสียเวลาเสียความรู้สึกเสียอะไรเงี้ยกับคนที่เขาไม่ได้ deserving เราขนาดนั้น อันนี้พูดในเคสแบบในในเรื่องความรักละกัน ก็คือรู้สึกว่าเออ you deserve everything that you want in life and you don't have to ask for it, but the person who makes that choice is yourself. ก็คือต้องเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นคนเดียวที่เป็นคน make decision นั้นเราจะ accept love that is less deserving or love that is more deserving แล้วก็ลอง choose ดูว่าเราจะไปทิศทางไหนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ refusing to settle less in life means that I, I think that it means that you are more aware of your self-worth คือเรารู้ว่าคุณค่าของเราคืออะไร You are aware of your insecurities and your imperfections คือเรารู้ว่าเอ่อ insecurities ของเราความความกังวลใจของเรามันอยู่ตรงไหน เราไม่เก่งตรงไหน we we know our flaws คือเรารู้ว่าเราไม่ดีตรงไหน เราสามารถปรับแก้ได้ตรงไหน but you don't allow them to define you or what you deserve from your life or what you want or what you deserve from your life นะ ก็คือการที่เรารู้ว่าเรามี insecurities เรามี flaws เรามี imperfections เนี่ย มันไม่ได้ห้ามเราหรือว่ามันไม่ได้ define มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เซตว่าเราเป็นคนยังไง หรือว่าเราต้องการอะไรจากชีวิตนะคะ ก็คือง่ายๆเลย ถ้าเรารู้ว่าเรา deserve อะไรเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเรามี worth แค่ไหน แล้วเราก็สามารถที่จะแบบ live in your fullest potential ได้ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพูดกันว่าแบบเออเด็กรุ่นนี้ไม่ค่อยมีความอดทน ไม่ค่อยมี patience กับอะไรเลย ที่รู้สึกว่าไม่ใช่แค่เด็กรุ่นนี้หรอก แต่ว่าอยาก encourage ให้ทุกคนไม่ settle for anything less in life because everybody deserves a lot more, and going for like a mediocre, very safe path เนี่ยรู้สึกว่ามันมันก็ play safe แหละ แต่ว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตหรือเปล่า ก็ก็ต้องมาตั้งตอบคำถามนี้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยมี self worth ยังไง แต่ก็อยากให้ทุกคนให้คุณค่ากับตัวเองเยอะๆ อยากให้ be aware that your self-worth is much more than you always like um, give credits to it ละกัน คือเราเนี่ยมักจะแบบ look ourselves down ตลอด เราจะชอบดูว่า เราจะชอบดูถูกตัวเองว่า เออ เราไม่เก่งอย่างนี้อย่างนี้ เราไม่ได้มีคุณค่าเยอะขนาดนั้น แต่ถามว่าจริงๆ ถ้า list ออกมาว่าเรามี potential อะไรบ้างอะ บางทีเราอาจจะรู้ก็ได้ว่า เฮ้ย เราสามารถทำสิ่งนี้ได้เหมือนกันนะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เราว่ามันก็แล้วแต่คนด้วยเหมือนกันว่า Goal ของเขาในชีวิตคืออะไร บางคนอาจจะแบบเออ I'm really satisfied with this achievement and this goal, then go for it หรือบางคนก็รู้สึกว่าเออตอนนี้เนี่ยเป็นตอนตอนนี้เนี่ยไม่ค่อย happy กับตัวเอง ไม่ค่อย fulfilling กับ life ของตัวเองเท่าไหร่แล้วอยากจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ ก็ลอง reconsider ดูว่า self worth ของเราเนี่ยมันมีเยอะมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราให้คุณถ้าเรา give like importance to our self worth บางทีเราอาจจะแบบเจอ path ที่มันถูกต้องสำหรับเรา แล้วเราก็ได้ live life to the fullest potential ก็ได้ค่ะ